สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้เราสิไปไสบ่คำ
มื้อนี้สิข้ามด่านได้พี่น้อง
มื้อนี้สิเข้าไทย มื้อนี้ได้บัตรแล้วเด้พี่น้อง บัตรของบัวคำที่มาเฮ็ดไว้มื้อก่อน เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าคือว่าเฮ็ดบัตรดูแท้ คือทิพย์น่ะพาสปอร์ตน่ะใกล้สิเบิดแล้วแต่บ่ทันได้เฮ็ด แล้วมื้อก่อนหั้นที่มาเฮ็ดน่ะเป็นปึ้มผ่านแดนปีหนึ่งของทิพย์กับแม่ ส่วนบัวคำหั้นบ่ได้เฮ็ดมื้อนั้น เป็นหยังบ่ได้เฮ็ดเนาะมื้อนั้นค่ะ บัวคำบ่ได้มาติ
อืม ไปกวดมันบาดเด้
บัวคำบ่ได้มาบ่หรือ
บ่ได้ไปมื้อนั้น
เออบ่ได้มาเนาะ มีแต่เอื้ออันนั้นมา
ไปซุก
เออ กับเอื้อยสุก
วีซ่า
แล้วก็มื้อก่อนก็เลยมาเฮ็ดของบัวคำพี่น้อง เวลาข้ามไปมุกดาหารหั้นมันจึงสบาย แต่ว่ามื้อนี้ที่เราไปนี่เราใส่พาสปอร์ตเนาะ เพราะว่าเราจะออกจากมุกดาหารนั่นเอง มื้อนี้จะเดินทางไปอุดรธานีพี่น้อง เมื่อวานกลมัน มื้อก่อนอยู่นาแซง มื้อนี้สอดอุดรว่าติ <laughs> เอฟ ซี คือจะหัวไปยัง ไปหลิ้นพี่น้อง ไปหลิ้นแล้วก็ไปทำธุระหน่อยหนึ่ง
ไปเบิ่งหมอลำ
ไปดูหมอลำกัน บ่คำอยากเบิ่งหมอลำ พักยกพี่น้อง พาพาน้องคำแป้งไปเลาะเด้ บ่ได้เลาะดนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดด่านแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่นาทีก็เดินทางมาฮอดด่าน มื้อนี้ข้ามสาย ถ้ามีเฮาว่าสิข้ามจักโมงบ่คำ
แต่เช้า
แต่เช้า <laughs> ตอนนี้เที่ยงพอดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขอตัวเฮ็ดเอกสารแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันหลังจากข้ามวิดฝั่งไทยเรียบร้อย ตอนนี้ก็ข้ามฝั่งมาฮอดมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ค่าค่าข้ามด่านอยู่ลาวเท่าใดก็บ่ครับ
เขาถอนมาสามสิบสอง
ก็สามสิบสองบ่ หกสิบแปด หกสิบแปดพัน หกสิบแปดพันก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนิดนิด ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้าบาทนี่แหละ แล้วก็มาเสียค่าค่าข้ามขัว ค่ามาเราต้องได้เสียข้ามขัวฝั่งลาวก็คือสามสิบสี่พันหรือว่าประมาณจัก เออ ประมาณห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็ มาฮอดฝั่งไทยก็จ่ายค่ารถกับค่าคนสองร้อยสี่สิบค่ารถหาสองร้อยค่าคนหาสี่สิบบาท แล้วก็เบิดค่ากลับที่เราจึงจะได้จ่ายค่าค่าครัวฝั่งไทยหรือว่าค่าข้ามสะพานไปลาวฝั่งไทยห้าสิบบาทแล้วก็ค่าคนก็คนละสองสองสองซาว
เหลือสองสาว
สี่สี่สิบบาทคนละยี่สิบเออจักสิเว้ายี่สิบจักสิเว้าซาวอันนี้สองซาวยี่สิบบาทคนละยี่สิบบาทประมาณนั้นพี่น้องสำหรับค่าข้ามไปข้ามมาอันนี้ก็คือเป็นภาษีที่ว่าเราเอารถข้ามไปข้ามมาตลอดแหละที่ว่าเสียเป็นครั้งๆเนาะมาทุกครั้งต้องได้เสียทุกครั้งบ่ได้แบบจ่ายเป็นปีซั้นนะประมาณนี้เนาะจากนี้ก็เดินทางต่ออุดรธานีโทรหา เอฟ ซี อยู่มุกดาหารหั่นเพิ่นบ่รับสงสัยคาเวียกอยู่เนาะก็เลยสิบ่ได้แวะมุกดาหารเราก็สิเดินทางต่อเลยพี่น้องที่ข้ามมานี่ก็คือจะมาลงวิดีโอในเพจน่ะนะพี่น้องมาทำธุระเรื่องแฟนเพจของเรานั่นแหละก็ไปอยู่บ้านคุณพ่อธนพลแล้วก็ใช้ Wi-Fi อยู่นั่นเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเราสิกลับมื้อใดทำอิฐหั้นสิมาฮอดแต่มุกดาหารใดมันมันอะนะมันเคยมาเนาะมันเจิดวะเอิ้นว่าจะได้บ่คำ
แรกๆเราเก็บเครื่องสองชุด เข้าห้องเอื้อยนางว่าเห็นเครื่องเอื้อยนางเจ้าคือเก็บเครื่องหลายแท้เอ้าเอื้อยย้านแบบเอื้อยไปเลยว่ะเราก็ฟ้าวขึ้นเก็บเครื่อง <laughs> ก็สั่นละชุดสองโต๊ะหั้นแหละเออสองชุด
ดีนะดีนะยังถือสุดมาดีกว่าบ่ถือหยังเลย
<laughs> ก็
ตอนนี้เราก็อยากกินข้าวก็อยากกินชาไทยพี่น้องข้ามมาปึ๊บนะต้องแบบหาแนวกินโลดเพราะว่าเวลาที่ขับรถหั้นน่ะมันสิมักง่วงแล้วมื้อเช้านี้ก็ง่วงมาสุดทางเลยบ่คำฟังเพลงแฮ่งฟังแต่เพลงง่อยๆโอ้ยอยากนอนแต่ว่าคันได้กินชาแล้วไคแหน่ที่จริงน่ะคนอื่นเขากินกาแฟได้เนาะเวลาอยากนอนแต่ว่าทิพย์นั้นกินกาแฟบ่ได้ต้องกินชาชาไข่มุกหั้นนะพี่น้องแต่ตอนนี้ยังบ่เห็นเราบ่ได้เข้าไปในเมืองเนาะเลยยังบ่ทันได้มีบ่อนซื้อ
ชาไทย ก็ต้องมีแหละ
ส่วนกินในเซเว่นบ่ค่ะว่าบ่อยากกินอยากกินตัวเขาส่งแต่ตอนนี้มันยังบ่มีที่ซื้อเลย
ก็หาบ่มีเราก็บ่กิน
มื้อแลงสิพาบ่คำไปเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องโอ้บ่แม่นใหม่พัชรีพุ่นเนาะ
อ๋อ
อยากเบิ่งใหม่พัชรีเด้ตอนนี้เราเห็นร้านชาเลยพี่น้องปกติอยู่ลาวก็บ่ได้กินบัดมาฮอดแล้ว
มันบ่มี
แล้วมาฮอดนี่หั้น
อยากโลด
มาฮอดนี่แล้ววุ่นๆอยู่
ลงก่อน
บ่ จมมาสุดทางพี่น้องตอนนี้มาเห็นร้านชาแล้วพี่น้องแถวโรงเรียนโรงเรียนยังบ่รู้เลยนี่ร้านชาอยู่นี่
จะเอาซ่ายัง
ชานมไข่มุกนี่กินแต่ชาเดียวแหละพี่น้องทิพย์นะกินแต่ชานมไข่มุกเก่งเก่งเมื่อเขาเห็นว่าเขาแกล้งกันนะเดี๋ยวว่าเขาเลยลองลองเห็ดเบิ่ง
มันดี
เห็นบ่เห็นบ่อันผัวเมียเขาแกล้งกันบัดคือเมียเขามาได้แล้วเป็นยังไงก็
ตีเลย
เอามาแล้วนี่คือพี่น้องได้กินแล้วมันจะมันเป็นไงมันมันอยาก
โอ้ย มันมันหอมเลยยัง
แต่อยู่บ้านเขามัน คันมาในเมืองหันกะกินคือกันคันเขาไว้
ขาม บ่ คัน คันขามมาไทยมันหอมได้ดังโลด
บ่
อ้อ
มาสวรรค์น่ะก็บัดกินบัดบ่ย้อนหยัง
ไม่ใช่ก็บ่เห็นว่ะ
ย้อนว่ามาแล้วสิไล่มาเวียกมาหันมานี่แล้วมันยุ่งมันยากแล้วอันนี้บ่คือเฮามาสองคนแบบเออเฮาจอดใส่ก็ได้หั้นนะมันก็เลยแบบ
เบิ่งวิธีเขาบอกให้เจาะอันนี้ใส่แบบเลยนะ
ฮะ
นี่บ่อนเจาะ
นี่บ่
อืม
เออบอลมันเป็นปองค่ะบ่
<laughs>
เป็นจะได้บ่ครับ
อืม
นี่จอดได้แล้ว
อืม
เห็นนะ
แม่
<laughs> อืม
อยู่ลาวเราอยู่นี่เขาบ่ได้ขายชาไข่มุกอะ
มันเข้มข้นดิ มีค่ะห่านอันนั้นอยู่ลาวนะก็มีอยู่ได้แต่ว่าซอกยากมันเป็นซ่าของไต้หวันบ่หรือซ่าหยังแต่บ่จือแล้วบ่กินโดนแล้วเนาะรสชาติคือกันนี่บ่หรือ
อืมเต็มเชื้อ
ไม่เอา
เต็มเชื้อ
ไปบัดนี้มีแฮง
อืมบ่อ้อง
มีแฮงเดินทางแล้ว
นี่ <laughs> จะได้แหละ
อย่ามันมันนั่นก็
อืมมันสิบ่อ้อง
บัดไปเห็นห้องน้ำแล้วก็อันนั้นแล้วกินจะได้ให้มันเลอะเทอะ
นี่มัน อืมกินแบบเฮา
ไปเดินทางต่อพี่น้องได้กินแล้วบ่ทันได้ฮอดสิได้บ้านยังอันนี้เนาะไป
อือฮึ
มีแฮง <laughs> บ่อยากนอนแล้วบัดนี้ไปหากินข้าวต่ออืมอืมให้นำเลยพี่น้องตอนนี้เฮามาแวะกินข้าวเที่ยงอยู่ร้านเก่าร้านเดิมร้านเพิ่นมาหลายเทื่อมาเทื่อใดก็ว่าสิมาฝากท้องร้านเพิ่นแต่ว่าบ่จื่อเฮ็ดจั่งใดก็บ่จื่อเนี่ยร้านนี้แซ่บพี่น้องมาเทื่อเดียวตอนนั้นติดใจแต่ว่าหาร้านจั่งใดก็บ่เห็นวันนี้เพิ่นบอกว่ามาแล้วให้จื่อตึกข้าวตัวนี้ไว้เนาะตึกข้าวตัวนี้ก็หลังจากที่ออกมาจากมุกดาหารก่อนที่จะฮอดปั๊มปอตอทอยู่ขวามือนะพี่น้องก็จะเจอร้านเพิ่นอยู่วันนี้เลยเนาะอันนี้อ้าย เอฟ ซี ผ่านมาทางนี้ลองมากินเบิ่งได้พี่น้องแซ่บได้รสชาติเด้มาแล้วไปได้บ่ครับ อืม
แซ่บ
แซ่บเนาะ <laughs> ร้านก็ให้นำนี่ผัดกะเพราอ่ะกินข้าวก่อนพี่น้องบ่ได้มา มาตอนนั้นออกวันที่สิบสองสิบสามเดือนสองนี่แหละ เดือนนี้เดือนยังเดือนสี่แล้ว โอ้เดือนสามเฮาบ่ได้มาบ่ได้มาเดือนเดียวแหละปกติมาสู่เดือน บุญพนุทานพนมก็มาก็ว่าสิมากินข้าวอีนี่แต่ว่าหาอาหารบ่เห็นจะได้ไปกินอยู่ถาดพุ่นน่ะมา ว่าเออมากินข้าวอยู่นี่แล้วก็ไปดินบุญนะครับหาบ่เห็นร้านก็ให้นำเอ้ยลายอยากมาน้ำปลาอ้ายหายอยากมาแล้วบ่คำ
ขี่รถมาอีหลามา ว่าขี่รถมาไว้
บ่อยากอยู่เฮือน ติดนิสัยไว้อะอืมแล่นออกมานอกว่าหั่นนะให้แม่หันพาขี่รถมาหาทิพย์อยู่พุ่นน่ะมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง
ยังสุดหนึ่งแล้วยังไม่ได้ให้เขาเจ้าได้เพราะว่าบ่รู้จักเขา
อืม
คนจีนอยู่นี่
เออแซ่บแซ่บอืมลากินฮอดป้าบ่อืมบ่ทำมากินข้าวตอนกลางคืนเด้อืม <laughs> อืมมีลากินฮอดป้าบ่บ่อืมกินไปแล้วก็นั่งอ่านคอมเมนต์ไปพี่น้อง เป็นจั่งใดเจ็บคิงลุกขึ้นบ่ล่ะ <laughs> ให้บ่คำออกอาการก่อนบ่คำเป็นจั่งใดความเป็นจั่งใดอาการ
เจ็บตังนี่นอนเวลาเจ็บนอนกลางคืนหั่นน่ะ
มันเป็นได
เจ็บบ่พลิกเลยนะท่าเดียวมันคืนเจ็บอันนี้ร้อนลุกขึ้นอันนี้สามเทื่อลุกไปนอนจั่งได้เจ็บหั่นน่ะแล้วก็เจ็บเจ้าเจ็บอยู่ว่าทางท้อง
ป้า
มันเข่งป้า เจ็บอะไรหรอ
สิว่าจั่งใดก่อน
เขาจะไปกินข้าวแลง <laughs> ฮึเมื่อยเนาะอาบน้ำแล้วขึ้นนอนเลยจังข้านคืน
บ่ได้กินเลยบ่มื้อคืน เมื่อคืนยังฮอดเรือนประมาณแปดเอ้ย
แปดโมงเก้าโมงสองเก้าโมง
แปดโมงตั้งแต่อยู่พุ่นแล้วพ่อแฮง
เก้าโมง
ประมาณเก้าโมงกินกันแล้วพอดีเก้าโมงสิบนาทีมาฮอดเรือนแล้วกินกินข้าวบ่ค่ำบ่กิน
เมื่อยพี่น้อง
แล้วก็เข้านอนแล้วปกติหั้นทิพย์จะคือช่วงหลังๆมานี่ทิพย์เปลี่ยนเวลาตื่นเนาะเอ้ยตื่นค่ะตื่นปกติแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้ตื่นมาแล้วมานึ่งข้าวนึ่งน้ำขนาดพี่น้องเข้าครัวปกติสิเข้าครัวประมาณบ่ายเอ้ยบ่แม่น <laughs> ตีห้าห้าโมงเช้าประมาณห้าโมงเช้าพี่น้องมื้อเช้าตื่นมาว่าสิไปอยู่โอ้คลิปก็บ่ทันได้ตัดตัดบ่แล้วมื้อคืนว่าสิตัดคลิปให้แล้วบ่แล้วอยากนอนแรงฮอดสิบโมงนอนบัดนี้ตื่นเช้ามาว่าสิอั่นว่าสิลุกมานึ่งข้าวโอ๊ยตัดคลิปต่อก่อนแต่ว่าลุกบ่ได้ <laughs> นี่มันเจ็บอันนี้เจ็บอันนี้
มันเจ็บหนังหน้าท้อง
เจ็บแขนมันเนี่ยแขนนี่เจ็บเบิด
อืมมีบอลอยู่
แม่นบ่
แค่สอง
เออเจ็บแบบว่าเมื่อคืนนี่ที่ปวดแขนแรงเนาะปกติต้องกินยากินยาแล้วมันสิไข้เด้แล้วบัดนี้อั่นบ่ได้กินยา <laughs> เมื่อยจักยาอยู่ไสจื่อแต่ว่ายาอยู่รถ
เขาจังคานขึ้นคันไดมันสูงพี่น้อง
<laughs> คานขึ้นรถคันใดวะ
คานขึ้น
<laughs> แล้วคันใดกันนะวะแล้วบัดนี้อั่นทิพย์ก็นอนสิลุกไปเอายาก็เมื่อยลุกก็บ่ไหวแล้วมันเมื่อยเนาะเมื่อยแรงอีหลีเดะขับรถมาก็ขับรถก็เมื่อยเพราะว่าเราเจ็บแขนแล้วเรามาขับรถแล้วมันครึงเนาะ
แม่ ยางทางมันก็นั่นก็เล็งเนาะ
แม่นแล้วบัดนี้รถหั้นรถมันมันแบบว่าเขามันแข็งเนาะทีนี้ก็บ่บ่ไปเอายาก็เลยเอายามานวดแทนยามันมาสีดใส่หั้นเด้สีดใส่
มัน เขานอนเลยบ่ใช้ยาอิหยังอีก
คลายๆแหน่แล้วก็หลับตื่นมามื้อเช้านี่ป๊ะเดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บอยู่นี่แขนนี่เจ็บนี่
ตื่นมาสะดุ้ง
แขนข้อศอกนี่เจ็บแรงเนาะ
เอ้าเอื้อยเอื้อยนางว่าสิไปไทยแต่เช้าแล้วว่ะสะดุ้งขึ้นมาเฮาเจ็ดห้าโมงป้ายแล้วฮ้าย <laughs> ไปแล้วไปปะแล้วบ่ <laughs> สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วว่าเอ้า
เมื่อคืนนี้ฝันบ่ดีแล้วก็เลยตื่นแต่ตีสี่พู้นน่ะตื่นแต่สี่โมงกว่าพี่น้องแล้วก็บ่หลับเลยแล้วก็เลยตัดคลิปต่อคลิปมันนั่นแหละทีนี้ก็เออว่าสิว่าหยังก็ลืมก็เลยบ่ได้ลุกตัดคลิปแล้วบ่ค่ำก็ลุกมานึ่งข้าวนึ่งหยังแล้วก็อีกอย่างเนาะเวลาที่แบบไปเฮ็ดเวียกหนักจั่งซี้ต้องบ่มีปัญหาหยังวะ อืมมันน่าจะเกี่ยวกับมดลูกหั้นนะเวลาแบบเราไปยกหนักยกหยังแล้วแบบ อันสิว่าจั่งใดวะ
เจ็บ
ฮะ
เจ็บ
มันสิเป็นแบบคล้ายๆคือลงขาวแต่บ่ได้แม่นหั้นนะคันเฮ็ดเวียกหนักแล้วมันสิเป็นและอืมคันเฮ็ดเวียกหนักก็เป็นอันนั้นขออภัยพี่น้องเด้อ
อ๋อ
<laughs> แบบมันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะนะพี่น้องคันแบบเราย่อหนักเราหยังแล้วคือสิเป็นแบบแบบเหี่ยวย่อยอิหยังหั้นน่ะเจ็บหน่วงๆในท้อง
อืม เพลงที่ชื่อฮะ
บ่
มันเอ็นเนาะยกอันนะฮะ
มันแก่นมันแก่นแรง
มื้อนี้ก็เลยมาพักผ่อนพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเวียกหนักเลยตั้งแต่ขุดคอก
เมื่อวาน เมื่อวานนี่เจ็บอันนี้นะมื้อนี้รู้บ่เจ็บหยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคะ
เจ็บขา <laughs> นั่งรถอยู่ใกล้อะเจ็บขาชาปลายตีนแล้ววันนี้ก็คือบ่ถึง
นั่น ทำบ่ได้มั้ง
ประมาณนี้แหละพี่น้องเมื่อคืนเนาะตอนนี้ก็กินข้าว
เต็มท้อง
เติมพลังงานเรียบร้อย พร้อมเดินทางต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงสิบสี่เนาะไปลุ้นกันว่าเขาสิฮอดอุดรจักโมงพี่น้อง เจอกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอโตขับรถต่อกันเด้อ ตอนนี้เรามาแวะเซเว่นพี่น้องจักแม่นอยู่ไสน่าจะอำเภอหนองบ่อว่าจันทางแวะทางที่แยกเข้ามาสกลหั้นนะพี่น้องอยู่เซเว่นจะได้ยังเข้าเซเว่น
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ยังค่ะ
แต่กิน <laughs>
นี่มีซีดมา <laughs> เบิ่งดูมันมีซองซีบัวรสชาติมันสิเป็นจังไดเด้นี่เบิ่งดูหาแต่แนวกินพี่น้องแบบว่าที่เห็นก็เจ้ากินในแอปอันนั้นหั้นเด้ <laughs> อยากกลัวมันแสบบ่แต่บ่แม่นแบบนี้แต่มันบ่มีแบบนั้นเห็นแบบนี้มาอืมเขาเจ้าเฮ็ดแบบออกมากินลิ้นก็มีได้เนาะบัดนี้แต่เก่าซีดน่ะเห็นแต่แบบไว้กินอันนี้มันเป็นจั่งใดเนาะบ่คำใดยังมันก็เป็นแบบซีดลองกัดเบิ่งดูอันนี้สีเหลืองไปได้
ซื่อๆอยู่
มันก็ต่างจากมื้อนั้นเด้
บ่ต่างไปที่
เอ้าลองตัวนี้อันนี้สีฟ้า
คือนี่คือเขาเลยอ่ะก็ไม่กินหอมยัง
โอ้มันกินง่ายกว่าตัวนั้นเลยเนาะ
มันเป็นไงมันบ่มีรสชาติหยังเลย
อ้าวมันก็มีรสชาติเค็มๆมาฮะอันสีฟ้าอันสีเหลือง
แต่เนื้อมันจะแน่นกว่า
อืมมันกินง่ายอะไรวะ
อืมพอละเนื้อมันเหนียว
บ่รู้เลยว่าสีเหลืองกับสีนี่ค่ะมันต่างกันจั่งใดก็คล้ายๆกันแต่ว่าสีเหลืองน่าจะออกแบบอ่อนๆกว่า
ไม่ไม่จะคือข้าวมันเหนียว
มันเค็มมีแคลเซียมน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืมมันจะกินเบิ่ง
อิหยังอะมาแล้วก็มีแต่กินอะคันเราข้ามมาไทยน่ะอดเข้าเซเว่นบ่ได้เด้อพี่น้องบ่ได้ไปเลาะกินอาหารก็ได้กินในเซเว่นก็ยังดีเนาะ <laughs> อืมเป็นเยลลี่มันเป็นหยังมันเป็นของกินหลิ้นบ่หรือว่าอิหยัง
เดือ
เยลลี่อืมจักจักโมงอะสองโมงยี่สิบห้า
อืมพวกอะไรนี่พี่น้องอืม
จักเราอยู่บ่อนใดตอนนี้
เห็นไหม
หือ
นี่สีนี่
เบิ่งดูเราอยู่ไสตอนนี้โอ้มีปัญหาหน้าจอโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาแกอืมมา
ตอนนี้อือทิพย์เพิ่นไปทำสายสากคอมพิวเตอร์พี่น้องแล้วก็สายคันเร่งรถจักรไปถามอยู่ลำบ่มีขายรถเราจอดอยู่ตรงนี้ตอนนี้อือทิพย์เพิ่นมาแล้วพี่น้องจักมีจักบ่มีเฮาก็หลายหลายเราว่าน่าจะมีเราบ่ได้ถือสายคันเร่งมา
เอาโทรศัพท์ตัวมันมีเน็ตนะ
มีบ่ตอนนี้สายคันเร่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ยทิพย์เพิ่นกำลังไปเบิ่งสายคอมพิวเตอร์ว่ามันสิมีหรือบ่มี ได้บ่ปะนี่
โอ้บ่
บ่ได้
สั่งได้สั่ง
อยู่เป็นชั่วโมงอ่ะนะ
โอ้แต่ว่าโดนเลย
อ้าลงตั้งแต่บ่ายสามเดี๋ยวนี้ห้าโมง
ห้าโมง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบแปดนาทีเดินทางมาฮอดที่หนองหานบ้านคุณพ่อธนพลแล้วพี่น้องตอนนี้กำลัง
กลับรถ
กลับรถ
สิกลับรถแล้วก็ไปเข้าหอเพื่อนเพิ่นบ่คำตัวเห็นบ่บ่อนทางเอามาน่ะ
หึ เนี่ย
ขายเนื้อวัวน่ะเห็นบ่
อ๋อดึงเนื้อแท้
เออ
<laughs>
มีมีเนื้อวัวขายเนื้อวัวเนาะ
เนื้อแรกๆเนื้องัวสด
แล้วก็เนื้อ เนื้อวัวสด
อ่า
แล้วก็อิหยังวะนี่
เนื้อเนื้องัวแท้ <laughs> ที่แรกอะ
เนื้อวัวแท้ก็มีบัดนี้พี่น้อง
ที่แรกงานประเทศไทยนี่
งัวนี่ก็มีแบบงัวปลอมงัวแท้อีกบ่พี่น้องเดี๋ยวต้องไปถามคุณพ่อธนพลเนาะ
อันนั้นนะ <laughs> สงสัยอยู่เบิ่งอยู่
เนื้องัวนี่ก็มีเนื้องัวปลอมอีกบ่พี่น้อง
<laughs> หรือว่าเพิ่นเอาเนื้อ
เอาตก
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข
ตกอ่านติ
สองสองอีก
ก็อาเห็นเนื้อแรกๆเนื้อสดแล้วก็บัดนี้ก็แท้เอ้า
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
เออทั้งทั้งแท้ทั้งแท้ทั้งสดทั้งเนื้อวัวบางร้านก็ขายเนื้อวัว
อืม อืม
บางร้านก็ขายเนื้อวัวสด
อืม
แล้วก็บางหาร้านสุดท้ายเห็นขายเนื้อวัวสดเอ้ยบ่แม่นขายเนื้อวัวแท้ว่าซั่นหือมัน
เนื้องัวแท้ พริกตอนสุดท้ายพี่น้อง
มันมีมันมีทองปลอมทองแท้เนาะ
เออ
อันนี้มีมีเนื้องัวปลอมเนื้องัวแท้อีกบ่เนี่ย <laughs> เอออันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เด้อเนาะ
<laughs>
ถ้าก็รู้เด้อนี่พี่น้องว่ามีแบบนี้ด้วย
งัวแท้
ถ้าแม่นบ้านเราเนื้องัวเนื้องัวก็คือเนื้องัวเนาะ
อืม
อันนี้แบบมีแท้มีปลอม <laughs> โอ๊ยตอนนั้นเราล่ะบ่ได้ถ่ายมาเนาะ
บ่
อยู่แถวไอ้แถวใดทางมานะพี่น้องนะตอนนี้ก็ฮอดบ้านคุณพ่อธนพลแล้ว
เบิ่งคุณพ่อธนพลมันมายืนท่าพี่น้องย้านเรากายว่าซั้น <laughs> เอาหน้าเขาเลย เอาบ่ได้ตินี่
หกโมงหกโมงยี่สิบสองพอดีฮอดไปลง
อึบอ้าอ้ออ้ออ้ออึบ <laughs> เห็นวิซ่าตัวน้อยสวัสดีค่ะไปเลย
ออกตั้งกี่โมง
สิบเอ็ดโมงข้ามมา
สิบเอ็ดโมง
จะถึงสิบสอง
สวัสดีค่ะ
เนาะเวลาเขาข้ามมาหั้นสิฮอดสิบสองโมงแล้วเนาะ
แม่นบ่
เออ
บ่ฮู้บ่ได้เบิ่งจ้า
มาเบิ่ง
ลองกินลองเบิ่ง
ปากแห้ง
ไปรถไง ไปไปไปเอาปลารถมานะ
อ๋อ
ปลาแห้ง
ไม่เป็นไรอยู่หลายวันก็ช่วยกันกิน <laughs> ตำส้มตำกินทอดปลากิน
<laughs> โอ้
มาเข้ามา เอาแล้วกระโปรงกระเป๋าอ่ะ
เอาไป
เอ็งอยู่ในรถ
เออ ไปเอากระเป๋าก่อน
เป๋าเอากระเป๋าเก็บก่อนไปจะไปกินข้าวแล้ว
ค่ะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวสิเอานะเอากระเป๋าลงมาแล้วก็ออกไปหลินงานอีกได้มื้อแลงพี่น้อง มีงานบุญพอดี <laughs> พาบัวคำมาหลินงานบุญเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อเดินตอนนี้เดินทางฮอดอุดรอย่างปลอดภัยแล้วพี่น้อง สวัสดี